ครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสามบวกจ้ะ
ครับร้อยสี่สิบสามบวก
รับประกันบ่ให้ผิดหวังเลยจ้ะ
เป็นเป็นควายสายใดแม่
เอาแม่เพิ่นลูกบักล้านห้าแสนจ้ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พ่อกับแม่อ้อยควายงาม บ้านบ้านหนองท้องคือบ้านหยังก่อนโอ้บ้านฝายหิน
บ้านฝายหินจ้ะ
บ้านฝายหิน
หมู่สี่ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเนาะคือเก่าล่ะจ้า
มื้อนี้สิเปิดจากโคมแม่
เปิดคมเดียวจ้ะ
ครับเป็นเราเปิดโคมเดียวเป็นควายแม่ลูก แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบสามบวกจ้ะ
ครับร้อยสี่สิบสามบวก
รับประกันบ่ให้ผิดหวังเลยจ้ะ
เป็นเป็นควายสายใดแม่
เอาแม่เพิ่นลูกบักล้านห้าแสนจ้ะ
ควายลูกบักล้านห้าแสนว่าสั่นยาวอาดลาด
แม่เพิ่นน่ะนะ แต่ว่าลูกน้อยเพิ่นลูกน้องนี่ลูก เบิ้มพันล้านจ้ะ
ครับ
แม่เพิ่นซับทับได้สองเดือนกว่าช้างอุดร
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแม่เพิ่นก่อน
จ้ะ
เป็นแม่เพิ่นทับ หก หนึ่งตุลาหกสี่ คลอดกะหนึ่งกันยาหกห้า แม่เราว่าผ่านแล้ว รับประกันท้อง
ผ่านแล้วสองเดือนสองเดือนเก้าวัน
ช้างอุดร ทับช้างอุดรไว้
สองเดือนเก้ามื้อแล้วจ้ะ รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ แม่ไงแม่อางลูกแม่ลูกแรกด้วยจ้ะ
เป็นควายเหงา ลูกลูกตัวลูกตัวแรกเนาะนี่เนาะ
ลูกตัวแรกจ้ะลูกตัวแรกเบิ่มลูกในท้อง
ลูกตัวแรกเป็นเป็นเบิ้มพันล้าน
จ้ะ
ลูกนี่ก็มีใบมีใบมีหลอด
จ้ะลูกได้สี่เดือน
ลูกได้สี่เดือนแล้ว เบิ้มพันล้าน เอกสาร
เอกสารครบ แม่เขาเป็นสายล้านห้าแสนจ้ะลูกบักล้านห้าแสนแม่เขา แม่อ่างแม่ใหญ่
เบิ้มพันล้านอ่องคอสามอ่อง
ควรดีโพด
วันก็ดี
ควรลูกดีควรน่ะ
ลูกเพิ่นขวัญดี แม่ก็เป็นแม่ใหญ่แม่เหงา
แม่ใหญ่แม่สดลูก ลูกสองในท้องจ้ะ
หนุ่มซีเต้า หางกะลาม เป็นลูกลูกกันล้านห้าแสนที่แม่
จ้าแม่เขาอ่ะสายเลียดบักล้านห้าแสนจ้ะ
ล้านห้าแสน มันเป็นควายเหงาพี่น้องเอ้ยควายเหงาควายใหญ่
ควายยาวควายใหญ่จ้ะ ใหญ่หลาย
เล็บแข้งเล็บขา ถุงน่อง
โอ้ยใหญ่
เอือกบักเผา
เล็บบักใหญ่
ควายตัวนี้บ่มีตำหนิเลยแม่
บ่มีตำหนิจักหม่องควายตัวเนี่ย
อ่องคอกะงาม ลูกสาวเพิ่นได้สี่เดือนที่แม่
สี่เดือนกว่า
ลูกสาวก็งามงามพี่น้องเลย ควันก็ดีแท้วะ
ความดีดอกดีคือแม่มันล่ะแม่มันก็ความดี
สูงบ่สูงกับเบิ่งเอาเบิ่งแม่อ้อยสูงเท่าใดบุ ร้อยสี่สิบสามบวก ผมนี่สิเปิดไว้เท่าใดแม่
ว่าที่เปิดไว้สามสิบห้าจ้ะ
สามแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่นจ้ะ
ผู้ใดมองหาควายใหญ่ควายงาม
ไว้เป็นแม่บอกแม่เราแม่ก่อด้วยจ้ะ
ได้เป็นลูกตัวแม่ซ้ำ ลูกก็ลูกตัวแม่ ลูกเบิ้มพันล้าน
แม่เขาท้องเลยจ้ะ
ท้องได้สองเดือน
สองเดือนกว่าสองเดือนเก้ามื้อจ้ะ
สองเดือนเก้ามื้อแม่เราก็รับประกันพร้อม
ช้างอุดรจ้ะรับประกันให้เลยจ้ะ
ช้างอุดร โทรศัพท์เนี่ยแม่เบอร์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดเก้าสอง
แปดเก้าสอง
หนึ่งศูนย์สี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้า โทรมาหาเราราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ต่อรองได้จ้ะต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่าสั่นแม่แล้วว่า
ต่อรองได้คือเก่าจ้ะ
ไว้ไง
ครับ
ผมมาหาแม่เราได้ กันกับพ่อกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ